ค่ะเดี๋ยว คลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนมาถักตรงแขนเนาะ ฝั่งนี้คนถักก็ถักเอาไว้แล้วนะคะ ก็ไม่ได้เอาแขนยาวมากก็ตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณศอกนะคะแล้วแต่เราชอบนะคะ ความยาวตามต้องการเดี๋ยวเราจะมาถักแขนฝั่งนี้ ซึ่งความยาวทางด้านลำตัวของถักก็ยังไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ อันนี้หมดไหมไป2ม้วนแล้วนะคะ200กรัมเนี่ยค่ะก็จะได้ประมาณนี้ คิดว่าน่าจะใช้ ก็เยอะพอสมควรนะคะน่าจะประมาณ300กว่าๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูการถักแขนด้านนี้กันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวคนถักจะขอถักตรง นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะก่อนที่จะถึง ตรงใต้รักแร้นะคะ ประมาณลาย ที่2นี้ก็ได้ค่ะ ลายที่1ลายที่2ตรงนี้ก็จะเป็นตรงเชื่อมต่อรักแร้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะขึ้นเป็น ลูกองุ่นเลย นี่ค่ะ ดึงไหมเข้ามาแล้วก็ โซ่3แล้วก็พันหัวเข็ม2แล้วนะคะ3แล้วก็4ทำเหมือนเดิมอะค่ะแล้วก็ไปลูกที่2แล้วก็มาลูกที่3ค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นก็ โซ่5ค่ะ แล้วก็เอ็กลงตรงกลางนะคะ แล้วก็โซ่5ค่ะ แล้วก็มาลงฝั่งด้านนี้เลย นี่ก็ลูกที่2นะคะ เดี๋ยวขอพันใหม่อีกรอบหนึ่ง หลุดอีกแล้ว อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ลูกที่3 แล้วก็โซ่5ค่ะ โซ่5เสร็จแล้วก็เอ็กตรงห่วงนี้เลยนะคะ จากนั้นก็โซ่5ค่ะ แล้วก็เราจะทำลูกองุ่นให้ได้3ลูกนะคะ ตรงนี้ที่เป็นองุ่น2ลูกตรงนี้นะคะ ให้เราลงไปตรงที่ เดี๋ยวไปขอดูตรงเชื่อมต่อฝั่งนี้แป๊บหนึ่ง อ๋อค่ะ ลูกแรกนะคะก็ให้ลงไปตรง ที่จะเป็น2ลูกตรงนี้ ลงตรงระหว่างลูกเขาเลยค่ะลูกแรกเลย แล้วก็โซ่1ส่วนลูกที่2ก็ลงตรงกลางเนี่ยค่ะระหว่าง2ลูกติดกัน แล้วก็ลูกที่3เนี่ยค่ะ ติดกับลูกถัดไปซึ่งมันจะมีช่องให้ลงนะคะ จากนั้นก็โซ่5ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงที่เราถักตรง นี้นะคะ เราต้องดูนะคะว่าแถวนี้เรามา3ลูกเพราะฉะนั้นตรงที่เราเชื่อมต่อตรงนี้ก็ต้องให้ได้3ลูก ซึ่งจะเห็นว่าฝั่งตรงฝั่งด้านนี้มันจะได้2ลูกอันนี้เราไม่ต้องสนใจเราสนใจแค่ที่เราจะถักตรงนี้ก็พอนะคะ นี่ค่ะให้ได้3ลูกตรงประมาณแบบนี้ ค่ะจากนั้นเราก็จะถักต่อไปอีกนะคะ โซ่5เสร็จแล้วเราก็ X ค่ะ X ลงห่วง จากนั้นก็โซ่5ค่ะ ก็มาสับปะรดเอ้ยเป็นองุ่นเลยนะคะ ลูกแรก โซ่1มาลูกที่2โซ่1แล้วก็มาลูกที่3เลยค่ะ แล้วก็โซ่5ค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นก็โซ่5ค่ะ แล้วก็ลงองุ่น ลูกที่1ขั้นโซ่1ไปต่อลูกที่2แล้วก็ลูกที่3 โซ่5แล้วก็ x นี่ค่ะ จากจุดเริ่มต้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นตรงใต้วงแขน จากนั้นก็ถักวนมาจนถึงจุดเริ่มต้นได้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็มาจบแถวกัน โซ่5ค่ะ เชื่อมต่อตรงจุดเริ่มต้นที่องุ่นลูกแรกนะคะ จากนั้นก็เลื่อนห่วงค่ะ ขึ้นโซ่3ถักลูกองุ่น แถวนี้จะได้องุ่น2ลูกนะคะ อันนี้ลูกที่2แล้วก็โซ่5แล้วก็ x ที่ห่วง โซ่5แล้วก็ x ค่ะ โซ่5มาต่อลายที่2โซ่5ถัก x ค่ะ แล้วก็โซ่5แล้วก็ถัก x โซ่5ตรงนี้จะเป็นตรงใต้วงแขนก็เหมือนเดิมค่ะถัก ก็ลงองุ่น อันนี้จะเป็นตรงใต้วงแขนแล้วนะคะ ก็ถักไปตามลายเขาเลยค่ะ อันนี้ก็ลงองุ่น ขั้นโซ่1องุ่นลูกที่2จากนั้นก็โซ่5ถัก x โซ่5แล้วก็ถัก x นี่ค่ะ ที่เหลือก็สามารถถักวนมาจนจบแถวได้เลยค่ะ จบแถวนี้นะคะเชื่อมต่อตรงลูกองุ่นค่ะ จากนั้นก็เลื่อนห่วง จะขึ้นเป็นลูกองุ่นลูกสุดท้ายนะคะ แล้วก็โซ่5ค่ะ ถัก x แล้วเราจะขึ้นฐานนะคะ5หลัก ขั้นด้วยโซ่1นะคะแต่ละหลัก แล้วก็ X ค่ะ โซ่5ค่ะ แล้วเราก็ขึ้นลูกองุ่น โซ่5ถัก X ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ก็หลังจากนี้ก็สามารถที่จะถักตรงช่วงแขนไปได้เลยเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรแล้วลายก็เดิมๆถักแบบเดิมๆวนซ้ำไปจนรอบตัวนะคะแล้วก็ความยาวตรงแขนแล้วแต่ชอบเนาะว่าจะชอบสั้นชอบยาวแค่ไหนนะคะ คนยาวก็เอาประคนถักก็เอาประมาณนี้นะคะความยาวก็ถ้านับนะคะก็ประมาณ1 2 1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณ8ลายนะคะ8ลายแล้วก็เราจะมาทำ ระบายเก็บตรงนี้นะคะ ค่ะอันนี้ก็เดี๋ยวถักวนไปได้ความยาวที่ต้องการเดี๋ยวเรามาดูตรงถักตรงริมระบายกันนะคะอันนี้ถักไปได้เลยค่ะ ค่ะนี้ก็ได้ความยาวของแขนอีกข้างหนึ่งแบบตามต้องการแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาถักเป็น ระบายตรงนี้นะคะ ก็ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันนะคะ ระบายตรงนี้เนี่ย จะถักตรงที่เป็น ก่อนที่จะถึงลูกสุดท้ายก็คือตรงนี้ค่ะที่มันจะมีเหลืออยู่2ลูกต่อไปก็จะเป็นลูกสุดท้ายก็จะเป็นแถวสุดท้ายแล้วด้วยนะคะอันนี้ขอเชื่อมต่อตรงสับปะรดก่อน ตรงองุ่นก่อนนะคะ ลูกองุ่นเนาะ แล้วก็ให้ทำการเลื่อนห่วงมาก็ ขึ้นลูกองุ่นลูกสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ เราจะทำเป็นติ่งนะคะโซ่3ค่ะ แล้วก็ถัก X จากนั้นก็โซ่3แล้วก็ X ลงที่ห่วง จากนั้นก็ถักพอ1คอค่ะ ลงมาตรงช่องนี้นะคะ หลักที่1หลักที่2พอหลักที่2เราจะทำเป็นติ่งค่ะขึ้นมาโซ่3แล้วก็ลงไปตรง2หลักตรงนี้ดึงไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ โดยเราจะค้างไว้2เส้นจากนั้นเราก็พันหัวเข็มไปหลักที่3ค่ะ แบบนี้นะคะแล้วก็รวบมาหมดเลย จากนั้นก็ไปหลักที่4ค่ะ แล้วก็มาหลักที่5หลักที่5เราก็จะทำติ่ง โซ่3ทำเหมือนเดิมนะคะ ดึงไหมขึ้นมาค้างไว้ก่อนแล้วก็ไปหลักถัดไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รวบทีเดียว ตอนนี้เราได้1 2 3 4 5 6ต่อไปก็ หลักที่7แล้วก็มาหลักที่8นะคะทำติ่ง แล้วก็หลักที่9นี่ค่ะ จะได้ทั้งหมด9หลัก ตามด้วยจะมี1 2 3 3ติ่งข้างในนะคะแล้วก็ x ค่ะ อันนี้คือ1ลาย จากนั้นก็โซ่3ค่ะ แล้วก็ถักองุ่นลูกสุดท้ายก่อนนะคะ แล้วก็ทำติ่ง โซ่3ต่อไปมาลายที่2นะคะ ถัก x ก่อนค่ะลงไปในห่วง แล้วก็ลงไปหลักแรกเลยนะคะ หลักที่1แล้วก็หลักที่2หลักที่2จะทำติ่งนะคะ แล้วก็เป็นหลักที่3ค่ะแล้วก็ถักรวบ จากนั้นก็หลักที่4หลักที่5หลักที่5เราจะทำติ่งค่ะ แล้วก็ลงหลักที่6แล้วก็รวบ แล้วมาหลักที่7แล้วก็ขึ้นหลักที่8ส่วนหลักที่8เราจะทำติ่งนะคะ แล้วก็หลักที่9แล้วก็ถักรวบ ครบแล้ว9หลักก็ x เลยค่ะนี่ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด1 2 3 3ติ่งแบบนี้นะคะแล้วก็ตามด้วยโซ่3ค่ะ แล้วก็ลง องุ่นลูกสุดท้ายก่อน แล้วก็ทำติ่งค่ะ โซ่3แล้วก็ x นี่ค่ะ แถวนี้จะเป็นแถวสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะมีทั้งหมด3ติ่งในนี้9หลักนะคะ อันนี้ก็ถักวนไปค่ะ ค่ะนี้ก็ถักตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เชื่อมต่อแล้วก็ตัดไหมได้เลย ตอนนี้แขนทั้งสองข้างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ แขนทั้งสองข้าง ใครที่ชอบแขนยาวก็ถักความยาวได้ตามต้องการ